หนังผีหนังสยองขวัญยังคงเป็นแนวภาพยนตร์ที่ได้รับความสนใจและนำมาสร้างอยู่เสมอ แนวการสร้างหนังแบบนี้ก็จะเปลี่ยนความนิยมไปตามยุคสมัย แต่ก็ยังคงเป็นที่สนใจสำหรับสายดูหนังสยองขวัญอย่างไม่เสื่อมคลาย แถมยังเป็นหนังที่เรียกได้ว่าขายได้กับกลุ่มคนอีกหลากหลาย วันนี้ทางช่อง Super Review Channel จะมาขอรีวิวหนังผีอีกหนึ่งเรื่องก็คือ The Antique Shop ในชื่อภาษาไทย ร้านของเก่า ซึ่งเรื่องราวความสยองขวัญของ The Antique Shop จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ The Antique Shop เป็นหนังไทยที่ได้นักแสดงจาก 4 สัญชาติคือ ไทย เกาหลีใต้ สิงคโปร์ และอินโดนีเซียมาแสดงในหนังเรื่องนี้ ภายใต้การกำกับโดยศุภกร เหรียญสุวรรณ ร้านของเก่าแบ่งออกเป็น 3 ตอนคือ ตอนที่ 1 เก้าอี้มรณะ Survive หนุ่มชาวอินโดนีเซียที่มาเมืองไทยเพียงเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ และส่งกลับบ้าน ทำงานกับนายจ้างที่เป็นหนึ่งในแก๊งมาเฟีย วันหนึ่งเขาถูกแก๊งมาเฟียฝ่ายตรงข้ามจับตัวไปในสถานที่รกร้าง เขาถูกจับมัดไว้กับเก้าอี้ตัวหนึ่ง แล้วถูกทรมานจนสมองผิดเพี้ยน เห็นเรื่องราวประหลาด เขาจะรอดพ้นจากกลุ่มมาเฟียและเรื่องประหลาดนี้ได้อย่างไร ก็ต้องติดตามรับชมเอาเองนะครับ ตอนที่ 2 กำไลแห่งความรัก Half Second เรื่องราวของหนุ่มชาวสิงคโปร์ที่ประสบอุบัติเหตุนำพาตนเองไปอยู่ในห้องขังของสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง และที่นี้เองทำให้เขาได้พบกับบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว ตอนที่ 3 มีดแห่งความแค้น Happy Birthday เรื่องราวของหนุ่มเกาหลีใต้ที่เดินทางมาเรียนที่เมืองไทย และถูกกลั่นแกล้งโดยเพื่อนคนไทย กลับเป็นความทรงจำอันเลวร้ายและถูกแปรเปลี่ยนเป็นความแค้น วันหนึ่ง เพื่อนชาวไทยทั้ง 3 ก็ได้รับคำเชิญจากเพื่อนที่ถูกกลั่นแกล้ง ให้มางานวันเกิดที่บ้านของเขา ก่อนจะนำไปสู่ความสยองขวัญที่คาดไม่ถึง ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าหนังผีที่เป็นลักษณะของการร่วมทุนสร้างระหว่างไทยกับหลายชาติ หลายเรื่องนั้นค่อนข้างประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ โดยเฉพาะหนังผีไทยในอดีตที่ถือว่าฮือฮาและโด่งดังมากๆก็คือ หนังเรื่องอารมณ์อาถรรพ์อาฆาตที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากในแง่ของรายได้คำวิจารณ์ก็ถือว่าเป็นหนังสยองขวัญที่ร่วมทุนสร้างระหว่างไทย เกาหลี และฮ่องกงที่มีความน่าสนใจมากที่สุดในช่วงเวลานั้นเลยนะครับแต่หนังเรื่องนี้เมื่อผมดูจบแล้วก็รู้สึกว่าหนังยังไม่สามารถทำได้ถึงจุดนั้น และยังห่างไกลพอสมควรเลยนะครับ หนังเล่าเรื่องผีโดยใช้ร้านรับซื้อของเก่าเป็นศูนย์กลางในการเล่าเรื่องและการใช้ไอเทมเป็นตัวหลักในการเล่าเรื่องนะครับ แต่ละเรื่องนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แต่น่าเสียดายที่ว่าไอเทมแต่ละอย่างที่เลือกมานั้น ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ กำไล และมีด กลับไม่ได้ถูกนำมาใช้ในเชิงสัญลักษณ์อย่างชัดเจนมากพอควรนะครับ ไม่มีความลึกซึ้ง เป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งของหนังเฉยๆเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเสียของเลยทีเดียวครับแต่ถ้าหากให้ผมพยายามตีความก็คงจะตีความได้ว่าเก้าอี้ก็น่าจะเป็นตัวแทนของความทรมาน กำไลเป็นตัวแทนของความทรงจำอันปวดร้าว ส่วนมีดนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของการแก้แค้น ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ ส่วนนักแสดงแต่ละคนแต่ละตอนนั้นถือว่าแสดงได้ดีและทำตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นฮะ แต่ถามว่ามีใครโดดเด่นบ้างไหม ผมก็มองว่าอยู่ในระดับที่ไล่เลี่ยกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะบทนั้นมันไม่ได้ส่งให้ตัวนักแสดงแสดงความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่ และตัวนักแสดงเองนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรกับบทของตัวละครเหล่านั้นได้เท่าที่ควรครับ และด้วยตัวหนังที่รวบรัดในเวลาอันจำกัด มันก็เลยออกมาดูจะเกร็งๆ และก็ไม่สามารถทำให้คนดูนั้นอินไปกับตัวละครได้นะครับโดยเฉพาะตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ที่แม้ว่าจะมีการใช้วิธีการ flashback อธิบายต้นเหตุ แต่ก็ไม่สามารถเป็นการอธิบายตัวเรื่องได้อย่างสมเหตุสมผลมากนัก มีความรู้สึกเพียงแค่มันทำอย่างนี้เพราะแบบนี้นั่นเองเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกหงุดหงิดที่สุดก็คือความมืดของหนังครับ ทั้ง 3 ตอนที่ผู้กำกับเลือกใช้แสงที่น้อยมาก จนเราแทบไม่เห็นรายละเอียดของหนังเลย อาจจะเป็นเพราะต้องการเดินตามรอยหนังผีในปัจจุบันที่ต้องการให้คนดูนั้นจินตนาการเอาเอง และเกิดความหวาดระแวงกับความหวาดกลัว สิ่งที่อยู่ภายในหนังเองด้วยนะครับ แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันไม่รู้สึกแบบนั้นเลยนะฮะ เอาตรงๆบางสิ่งบางอย่าง ผู้กำกับสามารถทำให้เรามองเห็นได้และจินตนาการได้ แม้แต่ฉากสว่างๆที่เห็นชัด ก็ยังมองไม่ค่อยชัดเลยนะครับแต่ผู้กำกับไม่เลือกที่จะทำแบบนั้น เน้นแต่ความมืด จนกลายเป็นผมรู้สึกรำคาญที่จะต้องเพ่งดูบางสิ่งบางอย่างในหนัง แทบตลอดทั้งเรื่อง แทนที่จะดูเอาความรู้สึกไปจินตนาการกับสิ่งรอบข้าง เพื่อเป็นการต้นอารมณ์ในหนังครับ การเลือกใช้สีและแสงในองค์ประกอบของภาพและฉากในแต่ละซีน แต่ละตอนอันนี้ผมว่าผู้กำกับเขาตั้งใจที่จะเลือกใส่มาให้เห็นอย่างชัดที่สุดในตอนที่ 3 และเลือกที่จะใช้แสงสีแดงในการสื่ออารมณ์กับคนดู ถือว่าประสบความสำเร็จที่สุดใน 3 ตอนนะครับ หนังมีการสร้างพล็อตโฮเอาไว้หลายจุด จนรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปที่จะเติมเต็มได้ด้วยการคิดของคนดูนะครับ หนังเรื่องนี้ก็มีฉาก jump scare อยู่หลายฉากนะฮะ แต่ก็ไม่ได้มีฉากไหนเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกใจตามนะครับ ทำให้คนดูสะดุ้งหรือมีเสียงกรี๊ดจากคนดู ซึ่งในรอบที่ผมดูนั้นไม่มีเสียงความกลัวออกมาแม้แต่ฉากเดียวนะฮะ ในส่วนของผีภายในเรื่องนั้นก็ธรรมดา ไม่ได้ดูรู้สึกน่ากลัวอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเสียดายที่สุดก็คือตอนที่ 2 ที่มีการใส่ผีเข้ามาแบบแวบๆในฉากอุบัติเหตุกับฉากตอนจบซึ่งเขา create ผีออกมาได้ค่อนข้างน่ากลัวอยู่ในขณะหนึ่งเลยนะครับ แต่เสียดายที่นำมาใช้ประโยชน์น้อยเกินไปครับ ถ้าจะให้เลือก 3 ตอนถามว่าชอบตอนไหนมากที่สุด ผมยกให้ตอนที่ 3 ก็คือมีดแห่งความแค้นครับ เพราะน่าจะเป็นตอนที่มีการเล่าเรื่องนานที่สุด ทำให้เราเข้าใจรายละเอียดมากขึ้น มีฉากให้เรารู้สึกหวาดเสียวในลักษณะของความเป็นหนังผีสยองขวัญ และที่สำคัญมีการหักมุมภายในเรื่อง อีก2ตอนแรกผมถือว่ามันธรรมดา และสำหรับหนังผีในทุกวันนี้นะฮะ ผมถือว่ามันธรรมดามากเกินไปแล้วนะครับ กล่าวโดยสรุป The Antique Shop ร้านของเก่า เป็นหนังผีที่ร่วมทุนสร้าง 4 ชาติ แบ่งออกเป็น 3 ตอน เนื้อเรื่องไม่ได้ยึดโยงเข้ากันทั้งหมดนะครับ ตัวหนังทำออกมาได้ค่อนข้างมืดจนรู้สึกน่ารำคาญ ต้องเพ่งดูมากเกินไป ส่วนตอนที่ 3 มีดแห่งความแค้นก็คือตอนที่ดีที่สุด ส่วนอื่นๆนั้นทำได้ในระดับมาตรฐานของหนังผีทั่วไป เอาเป็นว่าถ้าหากใครนั้นอยากพิสูจน์ว่าหนังเรื่องนี้มีดีแค่ไหน หรือผิดพลาดยังไงบ้าง ก็ต้องเข้าไปชมดูเอาเองนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Antique Shop ร้านของเก่าเอาไว้ที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ